คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการบันทึกรายการค้าในวันที่ เก้า มกราคมค่ะ รายการค้าในวันที่ เก้า มกราคมมีดังนี้ค่ะ ซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัท Bike Station จำกัด ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่ หนึ่งศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง สั่งซื้อจักรยานไฮบริดจำนวน สาม คัน คันละ สี่พันสามร้อย บาทค่ะ กลับมาที่หน้าโปรแกรมนะคะ เราจะเข้าที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า คลิก Workflow คลิกที่ Invoice สินค้า เราจะซื้อเป็นเงินเชื่อนะคะ เลือก หนึ่งจุดสอง ซื้อเชื่อ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซื้อเชื่อถูกแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ ในช่องเลขที่อ้างอิงนะคะ ใส่เลขที่ตามโจทย์เลยค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ ถ้าเราจำไม่ได้ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะซื้อจากบริษัท Bike Station นะคะ เลือกบริษัท Bike Station จำกัด แล้วกด Enter ค่ะ ยอดขณะนี้ ศูนย์ บาทนะคะ ในช่องรายการสินค้า รหัสสินค้า ถ้าเราจำไม่ได้ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะซื้อ เราจะซื้อจักรยานไฮบริดนะคะ กด Enter ค่ะ จำนวน สาม คัน จำนวน สาม คันถูกต้องแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะทำการคำนวณมูลค่าทั้งหมดให้เราเองนะคะ มูลค่าก่อนแวต หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มูลค่าแวต เก้าร้อยสาม บาท ยอดสุทธิ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสาม บาทค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะทำการบันทึกบัญชีให้เราอัตโนมัตินะคะ โดยเดบิตซื้อเชื่อ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เดบิตภาษีซื้อ เก้าร้อยสาม บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสาม บาทนะคะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราจะพิมพ์หน้านี้หรือไม่นะคะ เรายังไม่พิมพ์ในตอนนี้นะคะ ให้กด No ค่ะ ถ้าเราไม่มีการบันทึกรายการเพิ่มนะคะ Escape ออกได้เลยค่ะ Escape อีกครั้งนะคะ Cancel ค่ะ สำหรับรายการค้าในวันที่ เก้า มกราคมก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ